สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ธาตุน้ำนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุน้ำประจำวันที่ 16 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 เนาะนะคะ ธาตุน้ำได้แก่มีนกรกฎพิจิกเนาะนะคะ ธาตุน้ำ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ จะไม่ได้ตรงกับทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ ขอพลังงานความรักความสัมพันธ์ของธาตุน้ำ ธาตุน้ำเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ จุดเริ่มต้น นั่นแปลว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาหรือว่าสถานการณ์ที่ผ่านมามันกำลังจะทำให้คุณและเขา เริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นจุดเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์แน่ๆนะคะ มีการเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ มาดูกันนะคะว่ายังไงเนาะนะคะ กำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ กำลังจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆในความสัมพันธ์นะคะ ขอพลังงานของความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะ Seven of Wands จะมีความพยายามเหนื่อยหน่อยเนาะนะคะ ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นเด็ก เด็กดื้ออะไรแบบนั้นอะ Three of Coins ความสัมพันธ์นี้ก็มีการพัฒนานะ บางคนอาจจะเจอกันในที่ทำงานด้วยแหละนะคะ King of Cups คนที่ถูกรัก เหลือเกิน ใครสักคนหนึ่งก็รักใครสักคนหนึ่งเหลือเกิน ใครสักคนก็มีกำแพงเหลือเกินนะคะ เล่นตัวอะไรแบบนั้น สี่ถ้วยเนาะนะคะ ไม่ใช่สี่เหรียญ เหมือนเก็บความรู้สึกไว้ ปิดบังความรู้สึกไว้ เพราะมันขึ้นมา Nine of Wands แบบเนี้ยนะคะ เหมือนมีกำแพงเหมือนเล่นตัว แต่จริงๆมันมีความรักอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังเป็น Ten of Cups ด้วยนะคะ บางทีใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว หรือใครสักคนหนึ่งอาจจะมีแผนที่คิดจะแต่งงานกัน หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเจอคนที่รู้สึกว่านี่แหละใช่แล้วนะคะ เจอคนที่ใช่แล้ว เจอคนที่รักแล้ว แต่ว่ามันยังมีกำแพงระหว่างคุณและเขาอยู่นะคะ มันอาจจะมีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ายังไม่สามารถที่จะบอกความรู้สึกหรือ แสดงความรู้สึกได้เต็มที่ในตอนนี้นะคะ มันเหมือนว่าอาจจะต้อง สร้างเนื้อสร้างตัวหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ นั่นเองเนาะนะคะ เพราะมันยังมีความไม่เชื่อใจ มันเหมือนว่าอีกคนต้องพิสูจน์ อีกคนนึงมีกำแพง อีกคนนึงต้องพิสูจน์ตัวเอง นั่นเองนะคะ ใจลึกๆอ่ะหมอฟ้าว่าต่างคนต่างรู้สึกว่านี่คือคนที่ใช่แล้วแหละนะคะ แต่ต้องพิสูจน์ ความเชื่อใจประมาณนั้นนะธาตุ ลมกุมมิถุนตุลธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรก็มาครบนะคะขอความรู้สึกของคุณเวลานี้ที่มีต่อเขา ตัวคุณตอนนี้คิดและรู้สึกยังไง Seven of Cups <coughs> Three of Wands เขาเป็นคนที่ใช่แล้วแหละนะคะ คือรอดูนะคะว่าเขาจะเอายังไงจะ take action อะไรจะทำยังไงนะคะChariot 3ดาบ 2ดาบ นั่นแปลว่ามีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องตัดสินใจ มีเรื่องบางเรื่องนะคะอาจจะเรื่องของคำพูดทำร้าย ขึ้นมาแบบนี้นะคะมันเป็นคำพูดที่ทำร้ายกัน แต่ คุณก็รู้สึกว่าเขาก็ยังเป็นคนที่คุณอยาก ไปต่อ ประมาณนั้นนะเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่ยังอยากที่จะมองอนาคตร่วมด้วยก็คือรอดูก่อนว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงเนาะนะคะ เขาจะมา อธิบายอะไรหรือมาพูดอะไรไหมนะคะหรือว่าเร็วๆนี้เขาจะ เข้ามาทำอะไรในความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นไหมเนาะนะคะหลายสิ่งหลายอย่างคุณก็รู้สึกว่ามันก็โอเคอยู่แต่มันอาจจะมีคำพูดบางสิ่งบางอย่างที่ทำร้ายแล้วก็อาจจะบางทีเนี่ยอาจจะนิ่งเงียบกันไม่คุยกันนะคะบางคนอาจจะบล็อกกันด้วยซ้ำไปเนาะนะคะ ก็รอเขามาอธิบายรอเขามาเคลียร์นั่นเองเนาะนะคะ จุดเริ่มต้น ไปดูนะคะว่าแล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะธาตุน้ำนะคะ เนี่ยมันเป็นการบล็อกกันไม่คุยกันน่ะนะคะ ปิดกั้นน่ะ Six of Coins แต่ก็อยากให้อภัยกันนะยังให้อภัยนะคะให้โอกาสFour of Cups โอเคแหละมันมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเนาะนะคะ Queen of Swords คุณอาจจะ นิ่งกับเขาเย็นชากับเขานะคะแต่ว่า หมอฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่ Three of Cups เป็นความสุขเป็นพื้นที่ทั้งหมดทั้งหัวใจของเขาอยู่ดีนะคะ แต่มันเหมือนปล่อยไปก่อน อารมณ์แบบว่าปล่อยไปก่อนแล้วกันเนาะนะคะ ปล่อยไปก่อน เชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นว่า ต่อให้ตอนนี้คุณอาจจะนิ่งเงียบหรือเย็นชากับเขาอ่ะ เขาก็รู้ว่าคุณใจดีเสมอนะคะ คุณใจดีเสมอ อะไรแบบนั้น เขาก็เลยรู้สึกว่า The Fool นะคะ The Fool เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน อารมณ์ประมาณนั้นน่ะนะ ปล่อยไปก่อน ค่อยว่าแล้วกัน รอให้คุณอารมณ์ดีนะคะ รอให้คุณยอมคุยกับเขา เปิดใจคุยกับเขา เพราะตอนนี้น่าจะมีการปิดกั้น ไม่ยอมคุยนะคะ หรือว่าต่อให้แบบอยู่บ้านเดียวกันน่ะ ก็แบบว่าอย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันตอนนี้ อย่าเพิ่งเข้ามาตอนนี้ ฉันยังไม่พร้อมที่จะคุยกับเธออะไรแบบนั้นน่ะนะคะ แต่เขาก็รู้ว่าคุณใจดีเสมอนะคะ คุณใจดีเสมอและ อาจจะต้องให้พื้นที่กันไปก่อนเนาะนะคะ แล้วค่อยเข้าหากันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยง้อกันแล้วกัน เพราะว่าพลังงานไพ่ของคุณและเขาเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า จะเข้าหากันอยู่นะ จะเข้าหากันอยู่นะคะ จะมอบความรู้สึกดีๆให้แก่กันอยู่ จะมีการง้อกันเกิดขึ้นนะคะ ประมาณนั้นมอบความรู้สึกดีๆให้แก่กันเกิดขึ้นอยู่ โอเค จุดเริ่มต้น นั่นแปลว่ามันกำลังเริ่ม ความคิดบางสิ่งบางอย่างแน่ๆนะคะ ความคิดบางสิ่งบางอย่างแน่ๆ เราจะต้องไปดูกันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะ ในครึ่งหลังเดือนกุมภาเนาะนะคะ พลังงานของคนวันศุกร์ วันจันทร์ นะคะ หา <laughs> อ่ะ วันศุกร์วันจันทร์เนาะนะคะ มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำใน ครึ่งเดือนหลัง Hierophant ขึ้นดีกันแหละนะคะ จุดเริ่มต้นจริงๆของการ เติมเต็มการสร้างครอบครัวนะคะ ความรู้สึกว่านี่คือรักแท้อารมณ์แบบนั้นน่ะนะคะ อารมณ์แบบนั้นเลย Seven of Swords Queen of Wands หนึ่งเหรียญ Seven of Cups สองถ้วย มันคือคนที่ใช่แล้วจริงๆอะนะคะ ทำเหมือนไม่แคร์กันแต่มันจริงๆอะหลอกตัวเองไม่ได้หรอกนะคะ ว่าต้องการว่าเนี่ยคือคนที่ใช่อะนะคะ ขาดกันก็ยังไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวก็มาง้อกันนะหมอฟ้าว่าเดี๋ยวก็มาง้อกันนะคะ มันมีความคิดถึงหรือว่าความรู้สึกลึกๆพลังงานเซนส์ลางสังหรณ์เนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่าเนี่ยคือคนที่ใช่นะคะขึ้นมา7ถ้วย2ถ้วย ใช่เลยเนื้อคู่ชัดๆอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ10ถ้วยแบบเนี้ยนะคะ นะคะ เนื้อคู่ชัดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามนะคะที่มันเคยไม่ได้สนใจก็คือมันหลอกตัวเองไม่ได้ว่าต้องการหลอกตัวเองไม่ได้ว่านี่คือคนที่ปรารถนานะคะ อาจจะดูเมินดูไม่ใส่ใจกันดูไม่สนใจกันนะคะต่างคนต่างคิดเนี่ย ต่างคนต่างเข้ามุมต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะคะแบบมันไม่ได้คุยกันทีนี้หมอฟ้ามีความรู้สึกว่าเรา <laughs> คุณและเขาจะหันหน้าเข้าหากันมากขึ้นนะคะมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเนี่ยเข้ามาเติมเต็มนะคะเคลียร์ใจกัน เนาะตอนแรกก็คิดว่าอยู่ได้แหละ9ถ้วยเอ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้ นะคะไม่เป็นไรคือหลอกตัวเองไม่ได้อะจริงๆมันต้องการที่จะมีกันมากกว่านะคะเนาะมีกันมากกว่าพอได้มองอะไรหลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะคะปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างแล้วรู้สึกว่า มีกันดีกว่าเนาะนะคะมันก็อาจจะมีการเริ่มง้อกันเกิดขึ้นนะคะเริ่มง้อกันเกิดขึ้น ความรู้สึกมันบอกแบบนั้นนะคะว่าง้อดีกว่าเนาะ มันมีความคิดถึงมันมีแรงจูงใจมันมี เหมือนถูกเขาเรียกว่าอะไรนะ ดลจิตดลใจ ดลจิตดลใจว่าเนี่ยเราควรทำแบบนี้เนาะเราควรทำแบบนี้ด้วยความเป็นคู่กันหมอฟ้ามีความรู้สึกถึงพลังงานของความเป็น soul connection ระหว่างคุณและเขามากๆนะคะมันเลยเหมือนดลจิตดลใจว่าเนี่ย ถึงเวลาที่ต้องง้อกันแล้วนะคะเหมือนจักรวาลทำงานในความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะเหมือนว่าเนี่ยผู้หยั่งรู้อะนะมันรับรู้ได้ว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วแหละนะคะเฮ้ยถ้าปล่อยไปแบบนี้ไม่โอเคนะ ฉันว่าเขาแบบนี้นะเนี่ยมันมีความเป็นคู่กันนะมันน่าจะแบบนี้นะอ่ะมันสัญชาตญาณเชิงปฏิบัติเนาะนะคะมันเป็นลางสังหรณ์เซนส์อะไรแบบนั้นที่เป็นแรงจูงใจนะคะ เอาแหละนะคะ หมอฟ้าว่าคุณและเขาจะหันหน้ามาคุยกันมากขึ้นใส่ใจกันมากขึ้นเติมเต็มกันมากขึ้นนะคะนะมอบสิ่งดีๆให้แก่กันมากขึ้นบางคนอาจจะได้รับ สิ่งดีๆนะคะอาจจะเป็น ของขวัญหรืออะไรดีๆที่มอบให้แก่กันเนาะนะคะนั่นเองเป็นความรู้สึกดีๆคำพูดดีๆสิ่งดีๆนะคะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอะไรเพิ่มเติมคนวันศุกร์ก็มา วันพุธก็มานะคะ วันจันทร์วันศุกร์วันพุธ ไปดูข้อความจากความรักนะคะของ ชาวธาตุน้ำกันนะคะ ข้อความจากความรัก ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนทั้งคู่เนาะนะคะ ในปลายเดือนกุมภานี้นะคะ เลิฟ รัก หัวใจปุ้งปิ๊งนะคะ power มีผลมีอิทธิพลต่อดีกันนะ เห็นปะ ยังมีผลมีอิทธิพลต่อใจกันมากๆนะคะ สนใจกันหน่อยอาจจะมีความเรียกร้องความสนใจกันเกิดขึ้นโหยหาดูพลังงานเถอะนะคะ บางทีมีเหตุให้ต้องห่างกัน หรือว่าคุณและเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้ก็มีความหึงหวงเด้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ มีเรื่องของความคิดเรื่อง 18 บวกเข้ามาด้วยนะคะ older อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่อายุมากกว่า หรือถ้าบอกว่าอายุเท่ากันก็อายุเท่ากัน <laughs> ความสัมพันธ์เนี่ยสามารถคบกันได้นานเลยนะคะ สร้างบุญสร้างบารมีเพื่อให้ความรักครั้งนี้มันไปต่อนะ ความหวังยังคงอยู่นะคะ ยังไงก็ไม่ไปไหนจากกันเนาะ infinity อยู่แบบนี้แหละ ขอให้เหมือนเดิม แต่มีเรื่องของกามาเข้ามาเกี่ยวข้อง โอเคแหละ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรบังเอิญเนาะนะคะ มีเรื่องของอดีตกรรมเข้ามานะ ให้แก้ไขนะคะ เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาเพื่อให้คุณและเขาได้แก้ไขเรื่องราวในอดีตชาตินะคะ กามาไม่มีอะไรที่มันบังเอิญที่มาเจอกันเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่มันไม่ดี สิ่งที่มันไม่ดีนั่นแปลว่า เฮ้ย เราต้องเคยทำอะไรที่ไม่ดีต่อกันแน่ๆแหละ อ่ะ โอเค เราจะทำยังไงชาตินี้เราจะทำยังไงให้อภัยกันไหมนะคะ แล้ว เคลียร์นะคะ เคลียร์นะ ให้มันเป็นอะไรที่ดีอะนะคะ ให้พลังงานมันดีขึ้นน่ะ ปรับเปลี่ยนให้พลังงานมันดีขึ้นนะคะ ให้อภัยนั่นเองเนาะ ในการแก้ไขอดีตกรรมกามานี่นะคะ คือการให้อภัยกัน โอเคเนาะ หมอฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณและเขารักกันมาก รักกัน แล้วก็มีผล มี power ต่อกันมากๆนะคะ ก็ดีกันเถอะเนาะ นะคะ ก็ดีกันเถอะเนี่ย เรียกร้องความสนใจนะคะ เนาะ อยู่ห่างไกลกันก็ ทนไม่ไหวนะคะ มีความหึงหวงโดยเฉพาะเรื่อง 18 บวกเนี่ยนะคะ ถ้ามีอะไรกันแล้วเนี่ย หมอฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณและเขาจะมีความรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ สำคัญนะ มันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความรับผิดชอบ ความรู้สึกสิเนหา โหยหา อะไรแบบนั้นนะคะ ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ความปรารถนานะคะ ที่มีต่อกันหมอฟ้าว่ามันจะดีขึ้นนะคะความหวังยังคงอยู่นะอย่า พยายามเพิ่มบุญเพิ่มบารมีนะคะนะเติมบุญนะคะเสริมบุญเสริมในเรื่องของความรักด้วยเนาะนะคะ วนเวียนกันอยู่แบบนี้แหละนะวนเวียนกันแบบนี้ยังไม่มีการ ห่างหายไปไหนนะคะ ไปดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะ ปลายเดือนกุมภานี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ มีอะไรที่ชาวธาตุน้ำควรรู้ <laughs> อ่ะ Turn on your heart light ก็เปิดไฟในหัวใจของคุณอีกครั้งนะ หัวใจของคุณจะสว่างไสวอบอุ่น มีความสุขอีกครั้ง do something for someone นั่นแปลว่ามีการคิดที่จะทำอะไรเพื่อกันและกันอยู่นะคะนะมีการเริ่มที่คิดจะทำอะไรเพื่อกันและกัน นะคะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองเนาะ ช่วงเวลาที่ห่างกันนี่แหละนะมันทำให้รู้ใจตัวเอง นะคะต่างคนต่างรู้ใจตัวเองมากขึ้นนะคะเอายังไงอะไรยังไงเนาะนะคะ ช่วงพัฒนาช่วงของการตื่นรู้พัฒนาทางจิตวิญญาณด้วยเนาะนะคะโอเคจะหันหน้ามาคุยกันมากขึ้นแหละมันจะเป็นการที่พยายามลืมเรื่องราวในอดีตนะคะเรื่องราวที่ผ่านมาเนาะนะคะ แล้วก็ พัฒนาให้มัน ระดับจิตวิญญาณนะคะ อัพพลังงานมากขึ้น การเลื่อนระดับขึ้นทาง จิตวิญญาณนะคะอาจจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยเราควรพัฒนาตัวเองได้แล้วนะเราควรปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้นะนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะการตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างด้วยนั่นเองเนาะนะคะ แล้วก็มันจะเป็นความรักที่โรแมนติกได้นะคะ จะโรแมนติกกันมากขึ้น หวานกันมากขึ้นนะคะ trust เนาะ โอเคละความ เชื่อและศรัทธาในความรักครั้งนี้มันจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณนะคะ New beginning การเริ่มต้นใหม่Wait อย่าเพิ่งถอดใจง่ายๆนะคะ นะ ใครสักคนหนึ่งรอที่จะมาเริ่มต้นกับคุณ เพราะว่าเชื่อและศรัทธาในความเป็นคู่ของคุณและเขาเชื่อมั่นในตัวคุณมากๆยังมีความเชื่อและศรัทธาในความรักครั้งนี้อยู่เชื่อมั่นในตัวกันและกันอยู่เนาะนะคะโอเคมาเริ่มต้นกันใหม่เนาะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เริ่มต้นใหม่ให้เป็นความรักที่ดี มันยังมีสถานการณ์วุ่นวายอยู่นะ ยังมีเหตุการณ์วุ่นวายอยู่ ของขวัญมาอีกแล้ว เห็นไหมล่ะ ความสงบ มีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ เกิดขึ้นแน่ๆ มี เรื่องน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นแน่ๆนะคะ สถานการณ์วุ่นวายเนี่ยกำลังจะสงบลงนะคะ เรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้น มีสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ บางคนอาจจะได้อย่างที่บอกอะมันเหมือนจะได้รับอะไรสักอย่างหนึ่งจากคนรักนะคะ เป็นสิ่งดีๆ เป็นของขวัญ เป็นความรู้สึกดีๆอะ ประมาณนั้นนะคะ เหตุการณ์ทุกอย่างที่มันวุ่นวายเนี่ย มันจะค่อยๆสงบมากกว่านะ มันก็อาจจะไม่สงบเลยหรอกนะคะ จริงๆอะมันสงบจากจิตใจมากกว่านะคะ เพราะว่ามันมีการเลื่อนขึ้นของจิตวิญญาณ นั่นแปลว่าการสั่นสะเทือนทางจิตวิญญาณไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ พลังงานของความถี่สูงมากขึ้นนั่นเองเนาะนะคะ คลื่นความถี่สูง พลังจิตการเชื่อมต่อ เขาบอกว่าพลังจิตการเชื่อมต่อของคุณมากกว่าคำพูดนัดพบการพักผ่อนสำหรับสองคนกำลังโทรหาคุณ จุดไฟอีกครั้งเปลวไฟเก่ากลับมา ไม่ไปไหนค่ะ วนเวียนกันอยู่แบบนี้แหละเนาะนะคะ มันยังไม่ไปไหนเนาะนะคะ แล้วก็ไม่คิดจะไปไหนด้วย เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่า ความปรารถนาที่จะมีกันนะมากมากมากมายเหลือเกินนะ มากมายเหลือเกินนะคะ มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี หมอฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณและเขาจะมีการเริ่มต้นที่ดี รู้จัก ใส่ใจกันมากขึ้น ทำอะไรเพื่อกันมากขึ้น เนาะนะคะ ทำอะไรเพื่อกันมากขึ้น เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีจริงๆนะคะ การพักผ่อนสำหรับสองคนกำลังโทรหาคุณ นั้นมีการนัดพบนะคะ การนัดพบการเจอกันนะคะ อาจจะได้ไปเที่ยวกันนะคะ โอเคนะคะ คุณจะได้รับสัญญาณบางสิ่งบางอย่างจากจักรวาล นะคะ บางคนอาจจะเห็นตัวเลขซ้ำๆเนาะนะคะ บางคนอาจจะมีข้อสงสัย มีคำถามนะ คุณอาจจะกำลังถามอะไรจักรวาลอยู่ หรือ ถามอะไรมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย คุณจะกำลังจะได้รับคำตอบนะคะ จักรวาลกำลังจะให้ใบ้คำตอบให้กับคุณ ใบ้ อะไรบางอย่างกับคุณแน่ๆนะคะ นะ อาจจะมาในรูปแบบของตัวเลขซ้ำๆ เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้เจอเลขนี้ซ้ำๆนะ ก็ไปเสิร์ชเลยนะคะ ก็เข้า YouTube นี่แหละ นะคะ Angel Number หมายเลขนี้นะ ตอง1 000 หมายความว่ายังไงเนาะนะคะ เพราะว่าคุณกำลังจะได้รับสัญญาณบางสิ่งบางอย่างจากจักรวาลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะมีไกด์มีบอกทางแน่ๆว่าเนี่ยนะเหมือนคำเตือนหรือมีอะไรที่จักรวาลกำลังคุยกับคุณอยู่แน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่าละเลยสัญญาณ จริงๆบางทีแบบคืออะไรเอาไปซื้อหวยเฉย <laughs> ทำไมเจอตัวเลขแบบนี้ซ้ำๆเอาไปซื้อหวยเฉยนะคะบางทีจักรวาลกำลังสื่อกำลังจะบอกอะไรคุณก็ได้บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเตือนอะไรคุณอยู่ก็ได้ Recovery เนี่ยมันจะมีการฟื้นฟูกันจริงๆ compromise การประนีประนอม นะคะในความสัมพันธ์แน่ๆ หรือบางทีเขากำลังจะส่งสัญญาณบางสิ่งบางอย่างเพื่อขอคืนดีกับคุณนะคะขอพูดคุยกับคุณมาคุยกันใหม่ไหมอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ อย่าละเลยสัญญาณนั้นนะคะของเขา บางทีสื่อไปนี่ก็ทำไม่สนใจละรู้แหละแต่อาจจะทำมึนไม่สนใจก็ได้นะคะ คือยังไม่อยากคุยตอนนี้หรือเปล่า อ่ะมันถึงเวลาแล้วเนาะมันถึงเวลาแล้วนะคะควรที่จะ คือมันได้ห่างกันแล้วอะช่วงเวลาที่ห่างกันเนี่ยมันได้ถามตัวเองแล้วถ้ายังไม่ได้คำตอบก็ นะอยู่จนมันได้คำตอบอะนะคะ คุณจะต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง นะคะ คำตอบจะต้องเป็นคำตอบที่คุณนิ่งสงบแล้วคุณได้อยู่กับตัวเองแล้วนะคะไม่ใช่ตอนที่สถานการณ์วุ่นวายอันนั้นไม่เอาเนาะคำตอบนั้นไม่เอานะคะ นะ เพราะว่ามันกำลังจะมีการเริ่มต้นอะไรดีๆสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นน่ะโดยเฉพาะเรื่องในอดีตเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยหมอฟ้าว่า คุณและเขาควรที่จะลืมมันและพยายามเติมเต็มเนาะ romantic feeling เนี่ยพยายาม เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ย หาเวลาไปเจอกันหาเวลาไปเที่ยวกันนะคะ การเชื่อมต่อของคุณมากกว่าคำพูด บางทีมันรับรู้ความรู้สึกของกันได้ดีมากๆนะคะ ก็ดูสัญญาณด้วยนะคะต่อจากนี้นะคะถ้าเจอหมายเลขอะไรซ้ำๆอย่าละเลยนะคะให้ไปค้นดูว่าจักรวาลกำลังจะบอกอะไรคุณนะคะเนาะมันอาจจะเป็นการที่จะทำให้ ชีวิตของคุณนะคะเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องนั่นเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุน้ำนะคะสุขสมหวังในความรักมีความสุขในความรักมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะบ๊ายบาย